เล้ง
เพชร
ลุงทรงจ๊ะ เมื่อกี้ฉันเดินผ่านสวนแล้วเห็นผลไม้หล่นลงพื้นแล้วก็สุกคาต้น ฉันขอได้ไหมจ๊ะ
โอ้ยไอ้นั่นมันกินไม่ได้แล้ว ถ้าอยากจะกินจริงๆนะนุ่นไปเก็บบนต้นเลยไอ้ที่หล่นพื้นไม่ต้องเอาไปหรอก
คือ ฉันจะเอาไปทำขนมนะจ๊ะ
เพชรก็เป็นเจ้าของร้านขนมไทยอะจ๊ะเห็นแบบนี้ขายดีมากเลยนะจ๊ะ
จริงเหรอ โอ้เอาไว้ลุงขอไปแวะชิมบ้างแล้วล่ะ
จ้ะ
เออนี่เห็นบอกว่าจะไปตลาดส่งจดหมายกันใช่ไหม ลุงบอกทางเล้งเข้าไปแล้วรีบไปกันล่ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะเพชรฉันกลับไปเอาเงินให้นะจ๊ะเพชรบอกว่าจะเอาเงินไปซื้อของมาทำขนมใช่ไหมจ๊ะ
คือ ฉันขอโทษนะ ฉันถือวิสาสะเอามาแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เงินเนี่ยก็เงินของเรา ว่าแต่ มีเงินอยู่แค่นี้ จะพอซื้อของเหรอจ๊ะ
เราก็ซื้อของที่จำเป็นก่อนไม่ต้องทำเยอะเรายังไม่รู้เลยว่าคนที่นี่ชอบทานขนมอะไรเราค่อยเอากำไรมาต่อทุน
จ้ะ
ก็ปิด
อ่านี่พอดีพ่อกำลังคุยกับแม่เขาว่า เรากับเจ้าไซสนิทกันมากเลยเนาะช่วงนี้
ก็พอพี่เพชรไม่อยู่ฉันก็ไม่มีเพื่อน ก็มีแต่ไซนี่แหละที่คุยกันรู้เรื่อง
อ๋อ
แน่ใจนะว่าเป็นแค่เพื่อนน่ะ เรื่องพี่แกยังไม่จบเลยและไอ้ไซมันก็น้องคนที่ชูดนะ
โอ้ยก็ลูกบอกแล้วไงว่าเป็นเพื่อนกันมันไม่ได้มีอะไรกันเออแล้วคิดดูดีๆนะถ้าเจ้าไซไม่ช่วยลูกสาวเราเนี่ยป่านนี้เป็นยังไงอาจจะเจ็บตัวไปก็ได้
พลอยวันหลังไม่ต้องให้ไอ้ไซมันมารับเลยนะเดี๋ยวได้โดนลูกหลงไปอีกนะ
ไซเขามารับเพราะเขาเป็นห่วงฉันกลัวโฮจะคิดทำอะไรไม่ดีอีก
อ๋อนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิอุ้ยพูดก็หาว่าบน
แม่ก็
บอกก็หาว่าว่าลูกบังเกิดเกล้าเอ้ย
อ้าวแล้วใครเลี้ยงให้ลูกเป็นแบบนี้ล่ะ
พี่
จ๋าอันนี้เรียกว่าดุ
ก็เพราะว่าพี่เป็นอย่างนี้ไงลูกมันถึงไม่กลัวฉันแล้วก็หาว่าฉันเลี้ยงลูกไม่ดี
ฮะ อะไรนะพลอย เอาจิ้งจกเหรอลูกอ่าได้เดี๋ยวพ่อไปจัดการให้ในห้องน้ำเหรอลูก
ไปไหนล่ะ พูดนิดพูดหน่อยก็เดินหนี
BUGABOOINTER